Chapter ที่ สาม การสื่อสารในทีมอย่างมีประสิทธิภาพ ทำไมการสื่อสารในทีมอย่างมีประสิทธิภาพถึงเป็นเรื่องสำคัญคะ จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็น part ที่สำคัญมากๆในการทำงานค่ะ การทำงานไม่ได้มีแค่การทำงานนะคะ การสื่อสารระหว่างทีมเนี่ยแหละค่ะ คือสิ่งที่ทำให้การทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้น ทำไมการสื่อสารจึงสำคัญ มันช่วยให้ทุกคนเข้าใจเป้าหมาย และหน้าที่ของกันและกันมากขึ้น ช่วยลดความขัดแย้งและความเข้าใจผิด ซึ่งเพิ่มทั้งภาระงานและเพิ่มเวลาในการทำงาน สร้างความไว้วางใจและความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างเพื่อนร่วมงาน เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน ลดการทำงานซ้ำซ้อน ปัญหาที่เกิดจากการสื่อสารที่ไม่ดี หนึ่ง เข้าใจผิดในสิ่งที่ต้องทำ ทำงานซ้ำซ้อนและขัดแย้งกัน เกิดบรรยากาศที่ไม่ดีในทีม ลูกค้าไม่พอใจเพราะได้รับข้อมูลที่ไม่ตรงกัน ปัญหาที่พูดมาทั้งหมดนะคะ เสียทั้งเงิน เสียทั้งเวลา และเสียอารมณ์ค่ะ ตัวอย่างร้านอาหารแห่งหนึ่ง พนักงานเสิร์ฟไม่ได้แจ้งพ่อครัวว่าลูกค้าแพ้อาหารทะเล ทำให้เกิดปัญหาลูกค้าแพ้อาหาร และต้องนำส่งโรงพยาบาล เหตุการณ์นี้เกิดจากการสื่อสารที่ไม่ชัดเจน การสื่อสารที่มีประสิทธิภาพเนี่ยค่ะ จริงๆแล้วมันมีแนวทางการสื่อสารที่สามารถช่วยให้เราทำงานอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น และยังสร้างเสริมความสัมพันธ์ระหว่างทีมได้ด้วยค่ะ ข้อที่หนึ่ง พูดให้ชัดเจนและตรงประเด็น ใช้ภาษาที่เข้าใจง่าย ไม่คลุมเครือ บอกสิ่งที่ต้องการอย่างตรงไปตรงมา ให้ข้อมูลที่จำเป็นครบถ้วน ป๊อปอยากจะแนะนำเพิ่มเติมนิดนึงค่ะ ข้อมูลไปครบ ไม่ทำร้ายจิตใจกัน ข้อต่อไปคือการฟังอย่างตั้งใจ หรือว่า active listening ซึ่งมีหลักการดังนี้ค่ะ จดจ่อกับผู้พูด ไม่เล่นโทรศัพท์ สบตา และแสดงท่าทีสนใจ ถามคำถามเพื่อความเข้าใจที่ชัดเจน ทวนซ้ำสิ่งที่ได้ยิน เพื่อยืนยันความสนใจ นอกจากการสื่อสารที่ใช้คำพูดแล้วนะคะ ยังมีในส่วนของภาษากายด้วยค่ะ สีหน้า ท่าทางสื่อความหมายของคำพูด ยิ้ม แสดงท่าทางเป็นมิตร สังเกตภาษากายของคนอื่น เพื่อให้เข้าใจถึงความรู้สึกที่แท้จริงของผู้พูดค่ะ ภาษากายที่เป็นมิตรเนี่ยค่ะ จริงๆแล้วเป็นทักษะนะคะ ทักษะแปลว่าฝึกได้ค่ะ วันนี้เราอาจจะลองดูผู้ที่เราสนทนาด้วยว่าสิ่งที่เขาสื่อสารมาผ่านภาษากายเนี่ยเราชอบหรือไม่ชอบยังไง และสามารถนำมาเรียนรู้และปรับใช้ในการสื่อสารของเราเองได้ค่ะ เลือกช่องทางการสื่อสารที่เหมาะสม เรื่องสำคัญเนี่ยควรคุยกันตรงๆเนอะ ไม่ใช่ส่งข้อความ ใช้กลุ่มแชทสำหรับการประกาศข้อมูลทั่วไป และใช้การประชุมเมื่อต้องตัดสินใจร่วมกันค่ะในการเลือกช่องทางการสื่อสารเนี่ยค่ะ ในช่วงแรกของการทำงาน เราอาจจะต้องใช้ประสบการณ์สักครู่หนึ่งในการสังเกตว่าการสื่อสารแบบไหนเหมาะกับช่องทางไหน เมื่อสังเกตดูสักพักหนึ่งแล้ว เราสามารถเลือกช่องทางการสื่อสารที่เหมาะสม กับเรื่องที่เราอยากจะสื่อสารได้ดีค่ะ ตัวอย่าง นายปองเป็นพนักงานใหม่ในโรงงาน เขาไม่เข้าใจว่าวิธีใช้เครื่องจักรใช้ยังไง แต่ไม่กล้าถาม หัวหน้างานสังเกตสีหน้าที่สับสนของนายปอง จึงเข้าไปถามและให้ข้อมูลอย่างตั้งใจ ทำให้นายปองเข้าใจ และทำงานได้ถูกต้อง จากตัวอย่างนี้ นอกจากนายปองจะได้เรียนรู้แล้ว ยังเกิดความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงานอีกด้วยค่ะ หัวข้อต่อไปค่ะ เป็นหัวข้อที่สำคัญมากๆเลย ก็คือการให้และรับ feedback ค่ะ วิธีการให้ feedback ที่สร้างสรรค์นะคะ ขอย้ำเลยค่ะ มันคือการมุ่งเน้นที่พฤติกรรม ไม่ใช่ตัวบุคคล และการให้คำแนะนำที่สามารถไปปฏิบัติจริงได้ค่ะ สาเหตุที่เราต้องมุ่งเน้นที่พฤติกรรมค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดเรามุ่งเน้นที่ตัวบุคคลเนี่ย มันจะเป็นการตีตรา และทำให้เขารู้สึกว่ามุมมองที่เรามีต่อเขาเนี่ยไม่ดีตั้งแต่แรกแล้ว ทั้งที่ความเป็นจริงการที่เราพยายามให้ feedback เขาเป็นการแสดงถึงความเชื่อว่าเขาสามารถดีขึ้นได้ ดังนั้นค่ะ การให้ feedback เราควรมุ่งเน้นที่พฤติกรรม เช่น ครั้งนั้นคุณมาสาย ครั้งหน้าขอให้ลองพยายามให้ดีขึ้น ไม่ใช่คุณมาสายตลอดเลย ทำไมทำให้ดีขึ้นกว่านี้ไม่ได้นะ อันนี้คือตัวอย่างของการให้ feedback นะคะ เทคนิคการให้ feedback ที่เป็นที่นิยมค่ะ ก็คือการเริ่มและจบด้วยดี หรือว่าแซนด์วิชค่ะ การให้ feedback แบบแซนด์วิชนะคะ จะต้องเป็นการเริ่มที่ดี หรือว่าการเริ่มด้วยคำชมค่ะ การสื่อสารในสถานการณ์ความขัดแย้งค่ะ ความขัดแย้งเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในการทำงานเสมอๆเลยใช่ไหมคะ มาดูกันค่ะว่าการสื่อสารในสถานการณ์แบบนี้ทำยังไงได้บ้าง เมื่อเกิดความขัดแย้งในทีม พูดคุยกันโดยตรง ไม่นินทาลับหลังนะคะ มุ่งเน้นที่ปัญหา ไม่โจมตีบุคคล ใช้ประโยคที่ขึ้นต้นด้วย ฉัน แทนที่จะเป็นคุณ ถ้าเกิดสมมติว่าเราเน้นย้ำว่าคุณทำงานแย่มาก ตัวนี้ค่ะจะเป็นการโจมตีบุคคล แต่ว่าถ้าเกิดสมมติเราบอกว่าฉันรู้สึกกังวลกับงานที่ยังเสร็จไม่ทันกำหนด ตัวนี้ค่ะจะพูดถึงความรู้สึกของเราที่มีต่อพฤติกรรมที่เกิดขึ้น และสุดท้ายหาทางออกร่วมกันค่ะ เราไม่ได้อยู่ในจุดที่จะมาชี้ถูกผิดตรงนี้นะคะ แต่เราอยู่ในจุดที่กำลังหาทางออกร่วมกันในปัญหาที่เกิดขึ้นค่ะ เทคนิคการจัดการความขัดแย้งค่ะ รับฟังทุกฝ่ายอย่างเท่าเทียม หาจุดร่วมที่ทุกฝ่ายเห็นด้วย คิดถึงประโยชน์ของทีมเป็นหลัก ขอความช่วยเหลือจากหัวหน้าหากจำเป็น และนั่นก็คือภาพรวมของการสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพนะคะ การสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพในทีม ช่วยให้ความสัมพันธ์ดีขึ้น การทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ สื่อสารอย่างตรงไปตรงมา ข้อมูลไปครบ รับ และให้ feedback อย่างสร้างสรรค์ อย่าลืมไปทำตามกันดูนะคะ และใน chapter ต่อไปค่ะ เราจะมาเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการสร้างความสัมพันธ์ในทีมค่ะ